โอเคสวัสดีครับทุกคนเช้านี้นะครับ เราก็อยู่ที่ซิดนีย์นะครับ ประเทศออสเตรเลียนะครับ นี่ก็เป็นครั้งแรกของเราเลยนะครับ ที่ได้มาออสเตรเลียนะครับ เมื่อคืนก็ทำ flight มาถึงประมาณช่วงค่ำนะครับแบบ1 ทุ่มอะไรอย่างนี้ ก็ไม่ได้ไปไหนนะครับ ก็แค่ ไปหาซื้ออะไรกินแถวๆนี้แล้วก็กลับมา อ้าวแล้วไหนบอกว่าไม่ได้ไปไหน เออก็ไปอยู่นิดนึงนะครับ ก็เราก็นอนพักผ่อน ครับ เช้านี้เราก็เลย จะไปแบบว่า ชม ต่างๆ <laughs> นี่ทุกคนข้างโรงแรมเรานี่ มีรูป Taylor Swift อยู่บนผนังอย่างนี้เลยโอ้โหทุกคนที่นี่เขาคลั่งไคล้เทเลอร์มาก ไป ไปก่อนนะครับนี่ทุกคนตอนนี้เราก็เดินเข้ามายังไฮพาร์ค นะครับ เราก็จะเดินทะลุไป นะครับ เดินทะลุไปเราจะไปที่ Sea Life Aquarium ก่อนนะครับไปเนี่ยทุกคนหญ้าเขาทำสวยมากเลยนะ นี่ตรงนี้ก็จะเห็นโบสถ์นะครับ โอ้โหสวนเขาสวยอ่ะ ไปเดี๋ยวขอตัวเดินไปก่อนนะครับ เนี่ยมีดอกไม้นี่ทุกคนตอนนี้เราก็เดินมาถึงจุดน้ำพุนะ โอ้ต้นไม้ใหญ่มากนะครับ โอ้โหดูดิ มันดีมากเลยอ่ะ จุดตรงนี้คือแบบร่มรื่นมาก นี่ครับทุกคนนะจุดนี้นะครับ ชื่อว่า Archibald Memorial Fountain นะครับ ส่วนที่มาที่ไปของชื่อนี้เราก็ไม่ทราบ นะครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ Google มา Google หาชื่อเอานะครับ <laughs> เออ นี่ จุดน้ำพุสวยมากเลยนะครับ แล้วข้างหลังทุกคนนี่โซนแบบนี้เลย คือแบบโอ้โหบรรยากาศดีมากจัดสวนสวยแล้วแบบสะอาดอะทุกคน ซิดนีย์ ภาพบ้านเมืองเขา สเตท ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ร้านกงชานะครับ เป็นครั้งแรกที่เราจะได้กินกงชานะครับ ก็ลองสั่งดูเราสั่งเป็น Pearl Milk Tea ก็คือชานมไข่มุกนะครับ หมดไป 8 เหรียญ นะรอดูว่าจะเป็นยังไง นะครับ รอรอรอจ่ายตัดบัตรได้คือตอนนี้ไม่มีเงินสดเลย จ่ายใช้บัตรตลอดเลย <laughs> ได้มาแล้วนะครับ กงชา เราสั่งเป็นขนาดใหญ่เลยนะครับ8 เหรียญนะครับ เดี๋ยวไปหาซื้ออะไรกินต่อ ก่อนจะไปดูสัตว์เราต้องมาเติมพลังกันก่อนทุกคน นี่ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่บนสะพานนะครับ สะพานที่จะพาเราไปยัง Wildlife Sydney Zoo Madame Tussauds แล้วก็ Sea Life Aquarium นี่เลยทุกคน สามอันนี้อยู่ติดกันเลย นี่นะครับเดินลงมาถึงแล้วทุกคน แล้วเรากำลังจะเดินเข้าไปนะครับ Sea Life Wildlife แล้วก็ Madame Tussauds ซื้อเป็นแพ็กเกจ 80 AU นี่ทุกคนเราก็เข้ามาใน Sea Life Aquarium แล้วนะครับ นี่เลยเขาก็สแกน QR code ที่เราได้จากในอีเมลนะครับไป เราจะเริ่มกันที่ Sea Life Aquarium ก่อนแล้วเดี๋ยวพอเสร็จตรงนี้เราก็จะไป Wildlife Zoo <laughs> ไปเดี๋ยวพาไปดูว่าข้างในมีอะไร
Look, it's turtle. Yeah, she's a Tina. Go see the turtle. Go say hi to turtle.
คนเข้ามาข้างในตอนนี้คืออยู่ในยุคจูราสสิก Jurassic Sea Life เขาบอก ตอนนี้มาอยู่ที่ Dive into Sydney Harbor เยอะมาก นี่ทุกคนก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อุโมงค์ปลา นี่ มีปลากระเบน เมื่อกี้เราเจอพยูนด้วยนะ เออ เนี่ย โอ้โห ทุกคนตรงนี้ก็คือ Welcome to Dugong Island นะครับ ยินดีต้อนรับสู่เกาะของพยูน นี่นะครับทุกคน ก็จะเป็นจุดนี่ไงน้อง นี่เจ้าหน้าที่เขา น้องเล่น เนี่ย น้องเล่นอะไรอะขวดลอย โอ้ นี่นะครับเป็นน้องพยูนนี่ จะเป็นจุดแบบนี้ ข้างล่างก็จะคืออุโมงค์ปลาทุกคน ครับทุกคนก็คือเจ้าหน้าที่กำลังรดน้ำให้น้องอยู่ เออคือน้องชอบน้ำมากเลยนะ เนี่ย เออ ทุกคนนี่ก็คือ ฉลาม โอ้โห ตัวใหญ่มาก เด็กๆกันก็เยอะหน่อยครับ นี่ทุกคนกระเบนตัวใหญ่มากเลยเนี่ย โอ้โห เจ้าฉลาม คนเมกาโลดอนนะ ถ้าเมกาโลดอนจะตัวใหญ่ประมาณนี้ 2-15 เมตรนะ ไปต่อ นี่ทุกคนคือเขาทำแบบทางม้วนๆอารมณ์เหมือนต่อเล่นเครื่องเล่นนะล่ะ เออ ไป นี่ทุกคนเดี๋ยวพามาดูเพนกวินนะ อันนี้คือเขาจะมีให้ต่อแถวแบบว่านั่งเรือได้นะทุกคน แต่ว่าแถวยาวมากเราคงไม่ต่อนะทุกคน ไม่งั้นไม่ได้เดินไปดูสัตว์ อื่นๆ ไม่มีเวลาทั้งวันนะ นี่น้องเพนกวิน
That one down there at the wall.
นี่ทุกคนน้องเพนกวินนะครับ นี่ข้างใน ให้ดูข้างในเราจะให้ดู เพนกวิน ประมาณนี้นะทุกคน น้องก็อยู่กับน้ำแข็งอย่างนี้เลยนะ ตรงนี้ก็คือจับได้นะทุกคน Sea Star เนี่ยหอยเนี่ยจับได้นะครับแต่หยิบขึ้นไม่ได้นะเจ้าหน้าที่บอกเมื่อกี้เราก็จับไปแล้ว <laughs> มาแย่งเด็กเล่น ว้าว ก็จบไปแล้วนะครับทุกคนสำหรับ Sea Life Aquarium นะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามายังช็อปนะครับทางออก พอแบบว่าก่อนจะออกเขาก็จะมีแบบว่าของมาตกเรานะทุกคน แต่เราก็ไม่ได้ซื้อนะครับ <laughs> ก็คือแบบว่าเขาทำดีมากเลยนะ มีหลายโซนมากเลยอ่ะ เนาะ ไปเดี๋ยวเราจะไปสวนสัตว์ต่อนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปข้างในแล้วนะครับ เดี๋ยวรอสแกน QR code ก่อนแป๊บนึงนะครับ เข้ามาข้างในนะครับ นี่ ต้อนรับด้วยแค่เอ้ย Crocodile อ๋อ คือธีมเขียวเลยทีเดียว สีเขียวมาเลย นี่ทุกคนเข้ามาแล้วนะครับ นี่บรรยากาศ อ้าว ไม่มีคนเลยเหรอ เป็นแบบ glass เนี่ย โอ้ตัวอะไร ไหนอะน้อง <laughs> Tree kangaroo เอ้ยนี่ไง น้อง น้อง นี่ก็จะมีงูนะครับทุกคน ใครกลัวงูเลื่อนผ่านมาดูคลิปนี้ก็ขออภัยด้วยนะครับ น้องๆ ก็ดูน้องอ๋อน่ารักมากเลย น้องตื่นแล้วปกติน้องจะหลบอยู่ในบ้าน นี่ทุกคนน้องวอลลาบี้ เดี๋ยวดู นี่ทุกคนน้อง Southern Cassowary โอ้ นี่ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ตรง Kangaroo แล้วนะครับ เป็นจุดของจิงโจ้นะครับถึงออสเตรเลียก็ได้มาเห็น เจ้าจิงโจ้สัตว์ประจำถิ่น นี่เลย นี่พาไปดูนี่ตรงนี้คือเดินมาดูได้แบบ ใกล้ชิดเนี่ย แต่เขาก็แบบมีเตือนนะว่าระวัง Kangaroo จะกระโดดเตะนะอะไรเงี้ย แต่ดูแล้วน้องสงบอยู่นะ นี่แบบนี้ คน นี่ Kangaroo may bite scratch or kick จิงโจ้อาจจะกัดอาจจะข่วนหรืออาจจะเตะได้ อย่าให้อาหารมันนะครับ Kangaroo Kangaroo ดูจระเข้ตัวใหญ่มากเลย <laughs> เดี๋ยวให้ดูนะก็จะเป็น จระเข้เขาบอกว่า fresh water จระเข้ น้อง เขาทำ โหสะท้อนแสงดีมากเลยนะ มืดนะทุกคนเขาบอกโคอาล่าให้ขึ้นไปข้างบนนะครับ ไป ทุกคนน้องหลับ นี่ก็หลับ ตรงนี้ก็หลับสองตัวข้างหลังนั้นก็หลับอีกนะ หลับเก่งนะ หมกหมก <laughs> น้องอยู่บนต้นยูคาลิปตัสนะครับ ปล่อยให้น้องน้องโคอาล่า น้องโคอาล่านอนอยู่ ก็จบแล้วนะ โอ้นี่ดูช็อปทุกคนน่ารักมาก ดู น่ารักอ่ะ ตัวละ29 เหรียญ นี่35ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Wildlife Zoo Sydney Zoo เล็กๆนะครับ <laughs> ส่วนตัวเราคิดว่าสัตว์ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะถ้าอยู่นี่เนาะ แต่ว่าก็ดีที่แบบว่าซื้อ combo มาก็ราคาก็ได้ประหยัดไปเยอะเลย เดี๋ยวต่อไปนะครับเราจะไปที่ Madame Tussauds ซึ่งก็อยู่ตรงนี้แหละ <laughs> เดี๋ยวจะพาไปดูดาราศิลปินนะครับหุ่นขี้ผึ้งนะครับ แต่ว่าก็เป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับเข้ามาเพราะว่าได้เจอกับน้องโคอาล่าแบบนี้เลยนะครับแต่น้องก็หลับอยู่ <laughs> ก็เป็นครั้งแรกที่ได้เจอโคอาล่านะครับแล้วก็ได้เจอจิงโจ้เจอแบบสัตว์แปลกๆต่างๆนะครับ โอเคไปต่อทำเวลาคนเข้ามาแล้วนะครับข้างในแบบนี้เลย ไปเดี๋ยวพาไปดู ไปเราจะพาไปดูดารา นี่นะครับเป็นโซนกีฬา นี่ Taylor Swift ครับ คือบรรยากาศของแบบโซนศิลปินคือแบบครึกครื้นมากทุกคน เปิดเพลงเปิดอะไร Katy Perry ทุกคนเราได้เป็น อ๋อ โซนนี้ต่อคนดัง Steve Irwin Oh Steve I miss you.
Right, get out of here, you flaming yahoo.
นี่คือ Wonder Woman นะ Superman Superman Batman Aquaman Time for your glow up. โอ้ ดีนะทำดีนะ นี่ทุกคนเดี๋ยวเราก็กำลังจะเดินไป ยังซิดนีย์ทาวเวอร์นะครับ นี่ข้างหลัง ตรงนี้นะครับ หอคอยนี้ เดี๋ยวพาไปดูวิวข้างบนนะครับ ชมเมืองซิดนีย์ว่าเป็นยังไงนะครับ ไป เดินก่อนนะครับ อยากจะบอกว่า คือแบบเขาจัดดีมากอะแบบเนี่ยถนนหนทาง ทางเดิน ไป ตอนนี้เราเข้ามาในซิดนีย์ทาวเวอร์ไอแล้วนะครับ นี่เป็นแบบโมเดลจำลองนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู ข้างบนนะครับ ว่าวิวของเมืองซิดนีย์จะเป็นยังไงนะครับ นี่ไปเก็บที่สุดท้ายจาก Four Attraction Pass ของเรา ไป นี่นะครับ จะขึ้นไปก็เข้ามาสแกนตั๋วแล้ว แล้วก็ต่อคิวขึ้นนะครับ ขึ้นลิฟต์ไป โอ้ทุกคน นี่นะครับทุกคนเราก็ขึ้นมาอยู่ตรงจุดชมวิวของ The Sydney Eye Tower นี่ทุกคนให้ดู ตรงนี้เราก็จะเห็นเป็นOpera House เนี่ยแล้วก็จะเป็นสะพานเหล็กตรงนี้ นี่ ก็ประมาณนี้นะ โอ้แดดแรงมาก เรามาช่วงประมาณบ่ายโมงแล้ว ก็ลงมาแล้วนะครับจากหอคอยนะครับจากจุดชมวิวทุกคน ก็คือแบบเห็นวิวของเมืองซิดนีย์แบบ360องศา นะสวยมากๆเลยนะครับ แต่เราก็อยู่แป๊บเดียวนะคิดว่ามันไม่มีอะไรแต่ว่าวิวคือสวยนะครับเพราะว่าคนก็เยอะเด็กก็เยอะอะไรเงี้ยก็รู้แป๊บเดียวพอแบบอ่ะโอเคแล้ว พอใจแล้วก็ลงมา <laughs> โอเคตอนนี้เราก็จะเดินทางกลับไปยัง ที่พักก่อนนะครับไว้เดี๋ยวเราก็จะออกมาใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับไป ขอตัวเดินทางก่อนทุกคนไปก่อน บ๊ายบายจบไปเรียบร้อยกับ4 attraction <laughs> 4 สถานที่ท่องเที่ยว Thank you very much. นี่นะครับบรรยากาศที่ Opera House นะครับ คนก็มานั่งดื่มนั่งชิลกันนะครับ ก็จะมีบาร์เนี่ยอย่างนี้นะครับ โอ้โห สวยมาก โอเคครับทุกคนครับตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ Opera House นะครับอยู่ที่เมืองซิดนีย์ประเทศออสเตรเลียนะครับตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศช่วงตอนเย็นนะครับเกือบ6 โมงเย็นได้นะครับพระอาทิตย์ก็ตกลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วจะบอกว่าบรรยากาศที่นี่คือดีมากทุกคนคือแบบว่าคือมันไม่หนาวแล้วก็มันก็ไม่ร้อนบรรยากาศชิลลมพัดเย็นสบายอย่างเงี้ยครับแล้วก็ตรงทางด้านเนี้ยทางด้านซ้ายทางด้านขวามือของเราทางด้านซ้าย Opera House จะเป็น Harbour Bridge นะครับสะพานเหล็กคนก็ขึ้นไปข้างบนได้เลยนะครับทุกคน ก็ใครมาซิดนีย์แนะนำเลยนะครับมา Opera House ช่วงเย็นๆนะทุกคนคือบรรยากาศดีมาก เพราะแบบว่าผู้คนก็จะมาแบบนั่งดื่มนั่ง drink อะไรอย่างเงี้ยเดินชิลนะครับ แนะนำเลยก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับก็จบทริป ออสเตรเลียซิดนีย์ไว้เพียงเท่านี้นะครับพรุ่งนี้ทำ flight กลับอาบูดาบีแล้วบ๊ายบายครับขอบคุณครับ